สวัสดีครับเพื่อนๆรักเกษตรดีนะครับวันนี้นะครับเราจะทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยให้เพื่อนๆชมนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดต้นกล้วยที่กลางทุ่งนากันเลยนะครับครับ นี่ครับเพื่อนๆเรามาถึงท้องนาแล้วนะครับ อันนี้นาได้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ เราจะมาหาต้นกล้วยนะครับ ไปทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเลือกต้นที่เหมาะๆนะครับ เอาหนึ่งต้นนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ต้นกล้วยที่ท้องนานะครับ จะหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยได้ดีนะครับ ได้ดีกว่าต้นกล้วยตามบ้านเรานะครับ เราจะเอาต้นนี้เลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เราก็ตัดเลยครับเพื่อน นี่ครับ ตัดเลยครับ ฝนตกแล้วนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีนะครับเพื่อนท้องนาเรานี่คือต้นกล้วยครับเราเอาหนึ่งต้นเลยนะครับ ขาดแป๊บดึงขาดนะครับ แรงเยอะอย่างเรา นี่นะครับ เราจะเอาไปทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ อันนี้เราไม่ใช้นะครับเพื่อนเราตัดออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราแค่นี้พอนะครับ ตัดออกเลย นี่นะครับออกแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆได้แล้วครับหนึ่งต้นของเรานะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆรักเกษตรอินทรีย์นะครับ ครับวันนี้นะครับเราจะนะครับพาเพื่อนๆนะครับ มาทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เป็นชีวภาพนะครับ เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ที่เราจะ มาทำนะครับใช้ในพืชผักต่างๆ ในสวนนะครับ วันนี้นะครับเราจะนะครับมาพูดถึงประโยชน์ของจุลินทรีย์หน่อกล้วยก่อนนะครับ ว่าประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับคุณสมบัติของจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เด่นๆเลยนะครับก็หนึ่งนะครับ มันจะช่วยครับฟื้นฟูดินที่แข็งๆนะครับแล้วก็มันจะช่วยยับยั้งนะครับช่วยฟื้นฟูนะครับ เนื่องจากมันนะครับมีจุลินทรีย์ที่ดีนะครับที่เรานะครับนำไปสกัดเป็นหัวเชื้อนะครับ ปรับปรุงดินนั่นเองนะครับ ประโยชน์ที่2นะครับก็คือครับช่วยยับยั้งนะครับกำจัดพวกโรคแมลงนะครับ เชื้อราในพืชในดินเรานะครับ เนื่องจากนะครับมันมีสารของ เทนินนะครับ จะช่วยยับยั้งเชื้อราในดินได้นะครับ ประโยชน์ที่3นะครับ คุณภาพของน้ำนะครับ ปรับสภาพของน้ำได้นะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ สามารถนะครับดับกลิ่นเหม็นได้นะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์ที่ดีนะครับ แบคทีเรียที่อยู่ในจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ สามารถไปทำลายนะครับ แบคทีเรียที่เสีย ได้นะครับครับมันสามารถดับกลิ่นได้นะครับ ประโยชน์ที่4นะครับก็คือ การนำไปใช้ในเชิงการแพทย์นะครับได้ครับมันจะเป็นสมุนไพรนะครับ ที่นะครับ เรามาแปรรูปนะครับรักษาพวกแผลเน่าเปื่อยนะครับเพราะว่าสารเทนินนี้นะครับมันจะไปยับยั้งแบคทีเรียนะครับก็จะนำไป แปรรูปนะครับเป็นยารักษาแผลเน่าเปื่อยทั้งคนทั้งสัตว์ได้นะครับและประโยชน์ที่5นะครับก็คือนะครับเร่งการเจริญเติบโตนะครับของพืชนะครับเนื่องจากนะครับในหน่อกล้วยนะครับมันมีสารนะครับ ออกซินอยู่นะครับสารออกซินนะครับก็มีคุณสมบัตินะครับ ช่วย เร่งการเจริญเติบโตของพืชได้นะครับครับนี่คือประโยชน์ของ หน่อกล้วยนะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เราจะทำวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราขออนุญาตทำในห้องเลยนะครับเพราะว่ามืดแล้วนะครับเพราะว่าเรา งานเยอะนะครับครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยเป็นอันดับสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือ ทำพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ทำข้างนอกได้นะครับแต่ว่าเราใจร้อนนะครับครับคือคิดอะไรอยากทำอะไรก็ทำเลยนะครับ ถ้าสถานที่ไหนมันสามารถทำได้นะครับก็ทำได้เลยนะครับเราไม่ต้องรอเวลาเราไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งนะครับ เอาเดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะครับว่า สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องทำนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ครับเพื่อนๆมาแล้วครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับในการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับครับนี่คือหน่อกล้วยที่เราไปตัดมานะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราให้เพื่อนดูนะครับหน่อกล้วยใช้เท่านี้นะครับนี่ครับเอาแต่ต้นมันนะครับไม่เอาใบนะไม่เอาก้านนะครับต้นมันหนึ่งต้นนะครับต้นขนาดเล็กนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปปานกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับ1 กิโลกรัมนะครับ กากน้ำตาลก็ได้นะครับกากถ้าเกิดเราใช้กากน้ำตาลนะครับถ้าเกิดกากน้ำตาลไม่มีนะครับเราก็ใช้น้ำตาลทรายแดงที่ไม่ฟอกสีก็ได้นะครับ1 กิโลกรัมนะครับถ้ามีกากน้ำตาลก็กากน้ำตาล1 กิโลกรัมนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่สามารถที่จะหากากน้ำตาลได้นะครับเราก็ใช้นะครับน้ำตาลทรายแดงนี่นะครับ1 กิโลกรัมได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นยาคูนะครับนมเปรี้ยวนะครับ1 ขวดนะครับ1 ขวดแล้วก็น้ำเปล่านี่นะครับ4 ลิตรนะครับหน่อกล้วยแล้วก็ถังนะครับ นี่ครับถังหมัก1 ใบนะครับ กี่ลิตรก็ได้ครับถังได้30 ลิตรนะครับ ถังไว้หมัก1 ใบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอานะครับเดี๋ยวเราก็จะสับหน่อกล้วยเลยนะครับเราต้องสับหน่อกล้วยให้ละเอียดหั่นให้ละเอียดเพื่อใส่ถังนะครับเป็นการหมักของเรานะครับเดี๋ยวเราทำให้เพื่อนดูนะครับน้ำ4 ลิตรนะครับ ลงมือทำเลยนะครับวันนี้นะครับสนุกนะครับ ทำไปทดลองไปครับเพื่อน ครับอันนี้หน่อกล้วยแล้วอาจจะเอามาเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับแต่ใครใช้เท่านี้ก็ได้ครับเพื่อนนะครับไม่ต้องเยอะมากก็ได้แต่เราใช้หน่อยาวเลยนะครับวันนี้ ครับเราก็หั่นนะครับ เอาหน่อกล้วยที่มันมีรากติดมาก็ได้นะครับแต่อันนี้ไม่มีรากไม่เป็นไรนะครับ บางอย่างก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถ้าเราใช้หน่อกล้วยที่พื้นที่นานะครับเพื่อนๆจะดีนะครับ ดีกว่าหน่อกล้วยที่บ้านนะครับ เราก็หั่นเลยนะครับ หั่น นะครับ หั่นให้ละเอียดนะครับ เหมือนกับให้อาหารอะไรสักอย่างนะครับ หั่น นะครับเราใช้ถุงปูโต๊ะนะครับ หั่นมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อหั่นให้ละเอียดนะครับหั่นให้หมดเลยนะครับ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ก็จะมีนะครับปุ๋ยหมักน้ำหมักมาใช้เองนะครับ มีประโยชน์มากนะครับ เราไม่ต้องนะครับ ไปซื้อให้เปลืองเงินนะครับ อันไหนทำเองได้เราก็ทำนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อลดต้นทุนนะครับ เศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับ ไม่ต้องมาใช้ฟุ่มเฟือยนะครับ ทำได้ก็ทำเองนะครับว่างๆครับ ต้นกล้วยหาง่ายนะครับ ครับแถมมีประโยชน์ด้วยนะครับ เราหั่นให้จบหั่นนะครับ นะครับเพื่อนมาต่อกันนะครับ นี่หั่นจะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ หั่นให้หมดนะครับ นี่คือเยอะเลยนะครับ ปริมาณเรากะเอาเองได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะเอามากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่นี่เราเยอะเลยนะครับเนี่ยครับเราเอาหมดเลยนะครับ เยอะนะครับ ทำง่ายๆนะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เราก็ทำหลายหลายจุลินทรีย์ครับตอนนี้นะครับ ครับพืชผักของเรานะครับ ครับ หั่นไปเยอะแล้วนะครับอันนี้นะครับไม่ต้องสับละเอียดนะครับ เพื่อนหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้หั่นเล็กๆอย่างนี้นะครับไม่ต้องสับนะครับ นี่เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หั่นแบบนี้นะครับง่ายๆครับ หั่นเฉียงไปเฉียงมานะครับ ครับ นี่ครับความตะกาตะการครับเพื่อนเอาหมดเลยนะครับ หมดเลย ไหนๆก็ไปเอามาแล้วนะครับ ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ แค่นี้พออันนี้ไม่เอาแล้วครับ ครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราหั่นนะครับ หั่นหน่อกล้วยเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำหน่อกล้วยนะครับ ใส่ถังหมักได้เลยนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ นะครับถังหมักที่มีฝาปิดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เอาหน่อกล้วยนะครับ ใส่ถังนี้นะครับ ใส่ถังหมักนะครับ ใส่เลยนะครับ ปกติถ้างานแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะทำนอกห้องนะครับ แต่อันนี้มันไม่สะดวกนะครับ ก็ทำแบบนี้เลยนะครับทำได้ครับไม่เป็นไรครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ครับ เรานอนเองนะครับ เราไม่ได้ให้คนอื่นมานอนนะครับ ครับทำได้ง่ายๆไม่ต้องซีเรียสนะครับ เก็บให้หมดนะครับจะได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยนี่ครับหน่อกล้วยที่เราหั่นนะครับใส่น้ำไว้ ใส่ในถังไว้นะครับ ไม่ทิ้งครับ ครับ นี่นะครับเพื่อน นะครับครับเมื่อเราใส่หน่อกล้วยไปแล้วนะครับ นี่นะครับเมื่อเรานำหน่อกล้วยใส่ไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็จะใส่นะครับ ยาคู1ขวดนะครับยาคู1ขวดอันนี้นะครับ นี่นะครับ ยาคูก็จะเป็นนะครับเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์อย่างดีนะครับจะไปช่วยเร่งนะครับการเติบโตของจุลินทรีย์นะครับยาคูนะครับ ใส่1ขวดนะครับ ใส่แล้วนะครับ1ขวด นะครับต่อไปก็จะเป็นใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับนี่นะครับ1 กิโลกรัมนะครับเพื่อนๆ ใส่หมดเลยนะครับ1 กิโลกรัม น้ำตาลทรายแดงนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับหรือกากน้ำตาลก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นน้ำเนี่ยนะครับ น้ำนะครับ น้ำ4 ลิตรนะครับน้ำนี่เป็นน้ำอะไรก็ได้นะครับน้ำอันนี้เราใช้น้ำธรรมชาตินะครับก็เติมใส่ขวดนี้มา4 ลิตรนะครับไม่ใช่น้ำที่เราซื้อมาที่ห่อขวดนี้นะครับเป็นน้ำแม่น้ำป่าสักน้ำธรรมชาตินะครับแต่เรากรอกใส่ขวดนี้เพื่อเราตวง4 ลิตรนะครับ ใส่น้ำ4 ลิตร ใส่ให้พอท่วมหน่อกล้วยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเยอะมากนะครับให้เป็นปิ่มหน่อกล้วยนะครับ ก็พอดีเลยครับ4 ลิตรนะครับกับหน่อกล้วยที่เรามาเมื่อกี้นี้หน่อเล็กนะครับ ก็จะเป็นปิ่มพอดีเป๊ะเลยนะครับ ที่เรากะไว้นะครับพอดีเลยนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่ครับที่เราหมักไว้นะครับ มืดหน่อยนะครับ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะครับใส่แค่พอท่วม หน่อกล้วยข้างบนนิดหน่อยนะครับ เมื่อเราใส่น้ำแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะคนนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับไม้ก่อนนะครับไม้ไผ่นะครับนี่ครับไม้ไผ่คนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ การหมักนะครับ การหมักให้เปิดคนนะครับ ให้เปิดถังนะครับ คนทุกวันนะครับ วันละหนนะครับ หมักทิ้งไว้เป็นเวลา 14 วันนะครับ หรือ 2 อาทิตย์นะครับ ก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ นี่คนให้เข้ากันนะครับ ให้น้ำตาลทรายแดงนะครับ เข้ากันนะครับ กับน้ำกับนมที่เราใส่ไปนะครับ วิธีนำไปใช้นะครับเพื่อนๆนะครับจุลินทรีย์นะครับที่ผ่านการกรองแล้วนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับฉีดพ่นหรือรดได้ที่ดินนะครับ สังเกตนะครับเพื่อนๆนะครับเวลาดินตรงไหนที่มี หน่อกล้วยขึ้นนะครับ บริเวณนั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เรื่องของดินนะครับ น้ำตาลทรายก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ได้ดีนะครับส่วนยาคูนะครับ ก็จะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์อย่างดีนะครับ จะไปช่วยเร่งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์นะครับยาคูนะครับ เสร็จนะครับทำง่ายๆครับเพื่อนๆนะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยของเรานะครับ นะครับ เราก็ปิดฝาครับเพื่อนปิดฝาทิ้งไว้นะครับ2 อาทิตย์หรือ14 วันนะครับ ก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ การนำไปใช้งานเราก็เอาแต่น้ำไปใช้นะครับ2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรนะครับฉีดพ่นนะครับ แค่นี้เองนะครับง่ายๆใส่น้ำแค่นี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเยอะนะครับแค่ท่วมหน่อกล้วยเรานะครับ ครับเสร็จแล้วครับเพื่อนๆนะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยของเราแล้วครับครับเมื่อเราทำการเพาะเสร็จแล้วครับ เราก็ปิดฝานะครับ นี่ครับ ปิดฝาแล้วครับทิ้งไว้2 อาทิตย์นะครับ14 วันหรือว่า2 อาทิตย์ก็ได้นะครับวางไว้ที่ร่มที่มีแสงสว่างนะครับ เราต้องทำการเปิดคนทุกวันนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นเชื้อนะครับ ให้เชื้อขยายตัวได้ไวนะครับครับเปิดคนทุกวันนะครับ ครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลงานให้เพื่อนๆดูครับ ว่าเชื้อจะเดินดีนะครับแค่ไหนนะครับ การทำแบบนี้ง่ายๆนะครับเพื่อนลองมาทำดูได้นะครับ ครับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับอย่างที่บอกไปนะครับหน่อกล้วยนะครับ1หน่อนะครับเอาหน่อที่ไม่ต้องใหญ่มากนะครับปานกลางนะครับที่รัดเอามานะครับครับแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับ1กิโลนะครับหรือกากน้ำตาล1กิโลกรัมนะครับ กับน้ำตาลทรายแดงนะครับ ต้องเลือกน้ำตาลทรายที่ไม่ฟอกสีนะครับ แล้วก็ยาคูนะครับนมเปรี้ยว1ขวดนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า4ลิตรนะครับน้ำนะครับเป็นน้ำอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำประปาถ้ามีคลอรีนนะครับ ควรนำน้ำไปตากแดด3วัน4วันนะครับ เพื่อให้กลิ่นคลอรีนหมดนะครับ ก็เอามาทำได้นะครับ ง่ายๆคือน้ำธรรมชาติเพื่อหนองคลองบึงก็ได้นะครับไม่ต้องใช้น้ำอะไรมากมายนะครับครับการทำแบบนี้ง่าย ๆนะครับ เราก็จะได้จุลินทรีย์หน่อกล้วยมาใช้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราผ่านไป2อาทิตย์แล้วเราจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเชื้อจะเดินดีแค่ไหนครับ นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆครับ